สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 นะคะสำหรับราศีหรือลัคนาเมษก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้ภาพรวมงานเงินความรักสุขภาพครอบครัว หรือใดๆที่ไพ่และดาวต้องการสื่อมาถึงพวกเราผ่านทางการดูในครั้งนี้ มาดูกันเลยค่ะ ขอเช็คพลังงานหรือ energy กันก่อนนะคะ โอ้ไพ่ a man ตรงนี้คือมีคนรอเราอยู่หรือเปล่าในเรื่องความรัก ใครบางคนยังโหยหาอะไรอาวรณ์คิดถึงเราอยู่นะคะ เป็นคนที่รอคอยการกลับมาของเราหรือว่าอยากได้ยินเสียง อยากเจออย่างเงี้ย อันนี้เป็นไพ่หนังสือ บางครั้งเนี่ยการจบยุติบทบาทกับใครบางคนหรือว่ายุติบทบาทของเราเองในเรื่องงานหรือความสัมพันธ์เนี่ย มันก็อาจจะหมายถึงการเริ่มใหม่นะคะ อาจจะเป็นหนังสือเล่มเดิม หรืออาจจะเป็นหนังสือเล่มใหม่ก็ได้ แบบนี้เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ชุดหลักกันนะคะ ว่ามีอะไรที่ต้องการสื่อมาถึงพวกเราบ้าง หรืออาจจะหมายถึงการศึกษาการเรียนต่อหรือการเขียนหนังสือ เขียนบทความ article บางอย่างนะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ อยากทราบนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนาเมษในเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้ค่ะ มาดูกัน Knight of Wands, Ace of Wands, Eight of Pentacles, Strength, Two of Cups, Eight of Cups, the Stars, the Tower, Temperance, Four of Cups และ Bottom of the Deck นะคะ ได้ไพ่ The World นะ Endings and New Beginnings การจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นจุดเปลี่ยนจุดสิ้นสุดวัฏจักรเดิมๆ เพื่อเริ่มต้นในวัฏจักรใหม่ที่ดีกว่าที่ตอบโจทย์กว่า หรืออะไรที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เรารอคอยอยู่นะคะ การจบการปิดหนังสือนะ แบบนี้ก็ได้ มันเหมือนกับเป็น หลายคนอาจจะสอบไล่หรือขอจบเทอมนี้ด้วยนะคะ ยินดีด้วย ขอให้ได้นะ น้องๆหนูๆหลายคนกำลังตรากตรำอ่านหนังสือสอบอยู่หรือเปล่าคะเนี่ยมีแต่ไพ่หนังสือไพ่เรียนไพ่ขยันนะคะ แล้วก็เรื่องของงานด้วยหลายคนก็พยายามหายอดตั้งใจนะคะทำให้ ประสบความสำเร็จนะคะ หรือได้เป้าที่ตั้งไว้นะคะ ตรงนี้มันมีความพยายามเยอะมากที่เรา put effort หรือใส่ลงไป ดูแล้วตั้งใจมากในเดือนนี้จะมีอะไรที่มัน pay off ให้กับเราแหละ คือความใส่ใจที่เราลงมือลงแรงลงทุนทำไปเนี่ย เดี๋ยวจะได้รับกลับมานะคะ อาจจะมีเรื่องของการติดต่อเจรจาหรือความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือคนที่เขา เรียกได้ว่าไงดีอะ สั่งซื้อสินค้าหรือซื้อของจากเรา บางคนเนี่ยกำลังเคลียร์สต็อก คือลงทุนอะไรไปก่อนหน้านี้มันไม่ได้อย่างที่คิดไง ก็เลยพยายามนะคะ ที่จะเคลียร์สินค้าออก เนี่ยมีโอกาสเคลียร์ได้นะ คือเรามั่นใจมากตอนนั้นว่ามันเป็นไปได้ทำได้ แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยมันติดปัญหาหลายอย่าง นะคะ อาจจะเป็นติดปัญหาเรื่องของบริวารด้วยหรือหุ้นส่วน partner คือมัน ไปกันต่อไม่ได้อ่ะอ่าฮะ แล้วก็ ทำพวก เกี่ยวกับรีวิวสินค้าหรือว่าโฆษณาหรือการตลาด นะคะ หรือเป็นลักษณะของ ผลิตภัณฑ์บางอย่างอาจจะเป็น cosmetics นะคะ พวกเครื่องสำอาง พวกเวชภัณฑ์ สกินแคร์ต่างๆด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ดูแล้วเนี่ยมันมีความแบบ เหนื่อยใจสำหรับเราก็คือมันพร้อมจะไปต่อแต่ว่ามันไม่อยากไปต่อกับคนเดิมๆ มันเหมือนเป็นการแตกหักกระทันหัน หรือว่าเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่า ไม่สามารถที่จะกลับมาคุยกันได้แล้ว ไม่สามารถที่จะมองกันได้แล้วด้วยซ้ำมองหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกที่จะ ไปต่อในเส้นทางของแต่ละคนน่าจะดีกว่า เขาเรียกต่างคนต่างไปใช่ไหมคะ ก็ตรงนี้มันทำให้เราตื่นเลยนะ รู้ตัวแล้วว่าไม่เหมาะกับเรานะคะ อะไรบางอย่างไม่ใช่สำหรับเราแบบเนี้ย หลายครั้งที่เราอาจจะต้องไป เริ่มต้นใหม่ นะคะ เริ่มต้นใหม่แล้วก็ มีในแง่ของ เขาเรียกว่าอะไรอะ เงินทุนหรืออะไรที่เรา รออยู่เนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีคนมาช่วยหรือว่าทำให้ เราได้สานฝันจริงๆ คือ มันเป็นอะไรที่ เราเองเนี่ย ต้อง ทำงานหนักอะเหมือนกับพยายามหรือว่า ตั้งใจทำให้ฝันเราเป็นจริงนะคะ ตรงนี้เนี่ย เรามีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันกำลัง ทำให้เราอะเปลี่ยนไปในแง่ของ เขาเรียกว่ามุมมองเยอะมากคือเราเจอมาทุกรูปแบบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เหมือนใครหยิบยื่นโอกาสอะไรมาให้เราเราจะระแวงมากเราจะระวังตัวมาก คือเรามีโอกาสที่ จะไปเขาเรียกว่า ไปได้ดีอะในเส้นทางที่เราอยากจะเดินนะคะแต่ว่าจะต้องใช้ความระมัดระวังมากๆเลย ถ้าเป็นไปได้อยากให้ลองดูนะคะว่า จะออกจาก วัฏจักรเดิมยังไงเพราะว่า วัฏจักรเก่าเนี่ยมันไม่ใช่แล้วไง ก็คือเส้นทางที่มัน เคยดีเคยเป็นต่างๆนานาเนี่ยมันอาจจะ ไม่ใช่เส้นทางที่ถูกต้องเสมอไปอะค่ะสำหรับเรา นะคะ คือตรงเนี้ยเราเองเราก็ตื่นละเราก็รู้ตัวแล้วแหละ แต่ว่าเรายังฝืนทำต่อเพราะว่าเราไม่รู้จะไปไหนนะคะก็มันมีหลายเหตุผลแต่คิดว่าถ้า The World เนี่ยมาตรงนี้แล้วเนี่ยเขาไม่อยากให้เรา จมอยู่ในเส้นทางเดิมๆ นั่นแหละอาจารย์รู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนถ้าเกิดเรามาผิดทางแล้วหรือมันไม่ใช่อะค่ะ หลังจากนี้ไปนะคะ คงได้ไปอยู่ในจุดใหม่ที่ดีกว่าเดิมบางคนอาจจะต้องย้ายถิ่นฐานย้ายประเทศย้ายจังหวัดย้ายเมืองย้ายที่อยู่อาศัยย้ายบ้านงี้ อาจจะไปสร้างบ้านใหม่ทำบ้านใหม่ซื้อที่ปลูกบ้านหรือว่า ต่อเติม นะคะ จุดนี้เนี่ยมันยากมากๆเลยสำหรับคนที่ติดบ้านเนาะ <laughs> ชอบอยู่ที่เดิมๆแต่ว่า ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสนะคะ ต้อง เรียกได้ว่า เราเองก็จะเป็นคนที่เปลี่ยน ในแง่ของทัศนคติต่างๆได้ก็คือ มีมุมมองใหม่ๆ หลังจากนี้ไปอะค่ะ เราคงต้อง ตั้งใจใช้ชีวิตให้มากๆเลยเพราะว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะเนี่ย คือตุลาคมนี้เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะ ถ้ายังไงเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์หรือมีอะไรที่ไม่คาดคิดเลยมันจะเกิดขึ้นกระทันหันมากและทำให้เราแบบ ได้เปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่าง จุดนี้นะคะ คงต้องมีเขาเรียกว่า สิ่งที่ เราเขาเรียกว่าขออธิษฐานจิตเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันเกิดขึ้นด้วยนะเป็นคำอธิษฐานที่ได้รับการตอบรับนะยังไงอย่างนั้นแหละ เชื่อว่าความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นค่ะ ต้องมีเรื่องที่ดีมากๆเลย หลังจากนี้ไปนะคะน่าจะมีคนเข้ามาแล้วทำให้ เราฮีลใจได้มากก็คือถ้าเป็นเรื่องความรักอะเหมือนถ้าเราเจออะไรที่มันเลวร้ายมาอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้คนนี้ที่เข้ามาก็คือ ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ เหมือนกับว่า เราจบไปละไอ้เรื่องราวร้ายๆที่มันบ่อนทำลายความรู้สึกเราต่างๆนานา มันสิ้นสุดนะคะตอนนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องที่มีความสุขมาทดแทน คือเราเองเนี่ย โชคดีตรงที่ว่าเรามีคนสนับสนุนมีคน support ดีอย่างเช่นครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงนะคะหรือคนรักแต่ว่าตอนนี้อาจารย์รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยหาในเรื่องของ ชื่อเสียงหรือว่ากระแสอยู่เพราะว่าต้องการโปรโมทสินค้าต้องการทำอะไรอะไร อาจารย์ว่ามันต้องใช้ ฐานแฟนๆ FC อะไรที่มันแน่นกว่านี้ก็คือคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะหรือเป็น ดารานักแสดงนักร้องวงการบันเทิงด้วย คือตรงเนี้ย เรามีโอกาสดันขึ้นมาได้ในเรื่องเรตติ้งหรืออะไรอะไรหรืออาจจะจัดรายการเนาะเป็นพิธีกรหรือดีเจอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอาจารย์มองแล้ว เราดูมี เรื่องที่เราจะดังได้หรือประสบความสำเร็จแบบปังๆเลยนะ The Star คว้าดาวเนี่ยเพราะว่า เราพยายามมากเราทุ่มเทกับมันมากแล้วประกอบกับมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนเราอะ แต่เราต้องกล้าออกจาก comfort zone คืออย่าเป็นอะไรที่แบบ มันคุ้นเคยอะนะคะ ไม่ว่าจะคนอื่นเคยทำมาหมดแล้วหรือว่าเราแบบ เราชินกับการทำแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ โอ้ย message กระจัดกระจายมากเลยวันนี้ฟังหลายๆรอบนะคลิปนี้เพราะว่า channeling message หรือรับสารมาเนี่ยบางทีพูดแล้วมันกระจัดกระจายนะคะเก็บตกให้หมดละกันแต่ว่า อาจารย์ดูแล้วเนี่ยหลายคนมีภาวะเบื่อหน่ายสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเป็นอยู่ในตอนนี้ในชีวิตและต้องการเปลี่ยน นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่แต่เราต้องเป็นคนลุยเองลงมือเองซะเยอะนะคะราศีเมษคุณคนเก่งอยู่แล้วคุณทำได้นะทีนี้ Happy October เลยสำหรับ Aries นะคะเดือนนี้เดือนตุลาคมมีความสุขมากเลยสำหรับราศีเมษค่ะ เพราะว่า Cosmic Energy หรือพลังงานจักรวาลเนี่ยส่งเสริมคุณตั้งแต่เกิด Full Moon ในวันที่ 6 ตุลานี้เลย ในเรือนราศีเมษของคุณด้วย อันนี้ส่งผลให้คุณเจิดจรัสเฉิดฉาย you're shining คุณเฉิดฉายมาก แล้วมันเป็นอะไรที่ชื่อเสียงอะไรก็คือมาเต็มเกียรติยศศักดิ์ศรีหรือว่าตำแหน่งด้วยนะคนที่รออยู่ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ว่า เราจะต้องเกาะแน่นๆเลยเพราะว่าอันนี้คือปิดหนังสือแล้วเริ่มเปิดบทใหม่เลยแปลว่าเราจะได้เปลี่ยนแบบ ชนิดที่ว่าจบวัฏจักรเก่าเริ่มวัฏจักรใหม่แบบนั้นน่ะโอกาสดีโอกาสใหม่จะเข้ามาเชื้อเชิญให้คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เยอะมากนะคะก็จะมีเรื่องของวีนัสที่เข้ามาในเรือนราศีตุลในวันที่13นี้อีก และดาวยูเรนัสเนปจูนพลูโตดาวเสาร์เนี่ยทำมุมดีกับดาววีนัสหรือดาวศุกร์นะคะตั้งแต่วันที่11ถึง15ตุลาเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย ในเรื่องความสัมพันธ์การเจรจาการสื่อสารต่างๆเนี่ยจะดีมากคนที่เคยขัดแย้งกันเคยมีปัญหาจะไกล่เกลี่ยกันได้ในช่วงนั้นด้วย นะคะและอาจารย์รู้สึกว่ามันมีคำถามเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับตัวเราว่าเราเป็นคนแบบไหนเราต้องการอะไรกันแน่คุณจะตอบคำถามได้เลยในเดือนนี้คือเหมือนกับว่าเราจะเริ่มตื่นละ awakening นะคะเริ่มรู้ตัวและ New Moon ในวันที่21ในเรือนราศีตุลเนี่ย อาจารย์บอกเลยว่า หลายคนเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งใหม่เริ่มงานที่ใหม่นะคะหรือว่า ย้ายถิ่นฐานไปอยู่บ้านหลังใหม่หรือซื้อรถใหม่แบบนี้ก็ได้ มันจะเป็นจุดที่ให้กำเนิดบุตรด้วยสำหรับคนที่คลอดลูกนะคะอย่าลืมมาดูฤกษ์คลอดบุตรนะจ๊ะนี่สำคัญมากนะคะสำหรับคุณแม่ผ่าคลอด การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันรอเราอยู่เยอะมากค่ะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้อง ตั้งใจทำงานหรือว่าทำสิ่งที่ทำอยู่ให้ดีเพราะว่ามันเป็นช่วง money grows so fast การเงินเนี่ยเติบโตไปอย่างรวดเร็วแต่ต้องโฟกัสมากๆต้องทุ่มเทนะคะ ตอนนั้นนี้ใช้จ่ายไปเยอะ อาจจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าการลงทุนในระยะยาวแล้วก็เรื่องของการลงทุนเพื่อธุรกิจนะที่ลงไปเยอะมากเลย แต่ return เนี่ยมันยังไม่ได้อย่างที่คิดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลุยการตลาดนะคะแล้วก็ลุยเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆนานาเยอะมาก เอาล่ะทีนี้ ดูแล้วเนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะแต่เราก็เป็นคนที่ต่อสู้ทุกขวากหนามไปได้นะคะ คนแกล้งเรามีไหมมีหรือคนที่เข้ามาเพื่อสร้างความผันผวนปั่นป่วนให้ชีวิตเรามีแต่เราต้องรู้จัก protect ตัวเองในนี้คือผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะที่เขามีหนาม คือรู้จักปกป้องตัวเราเองแล้วอย่างเงี้ยค่ะจากเมื่อก่อนเนี่ยถูกหลอกใช้นะคะราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่โดนหลอกเยอะมากเพราะว่าดูร้ายดูแบบรู้ทุกเรื่องแต่จริงๆโดนเขาหลอกตลอดไม่รู้ทำไมราศีนี้คือไม่ทันคนหลอกแต่เหมือนจะทันอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ ใครๆก็นึกว่าเราเก่งไปซะทุกเรื่องแต่จริงๆเปล่าเลยราศีเมษเป็นคนที่หัวอ่อนมาก เป็นคนดีจิตใจอ่อนโยนมากๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันมีผลกับเรามากเลยคือทำให้เราเนี่ยโดนเอาเปรียบบ่อยๆหรือโดนหักหลังอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดือนนี้หลายคนมีโอกาสจับโปะความจริงได้ด้วยนะคะ หรือว่าโดนเนี่ยเรื่องของออกงานกระทันหันมีเรื่องมีราวหรือทะเลาะกันหรือแยกตัวระวังหุ้นส่วนกับเรานะคะต้องระวังเพราะ The Tower เนี่ยมากับ Eight of Cups แต่ว่าไม่ใช่กับทุกคนหรอกนะไม่ต้องกังวลทีนี้ take action นะคะเราอาจจะลงมือทำอะไรบางอย่างที่เราคิดมานานละในเดือนนี้แหละ peaceful resolution เดี๋ยวจะมีทางออกที่นำสันติสุขมาสู่ทุกคนที่เกี่ยวข้องคือถ้าเกิดมีประเด็นปัญหาทะเลาะกันขัดแย้งกันกับใครเนี่ยเดี๋ยวจะไกล่เกลี่ยกันลงตัวอาจารย์ว่าดาววีนัสเนี่ยหรือดาวศุกร์จะส่งผลให้เราเป็นที่รักที่เมตตาในเดือนนี้มากๆคนที่โสดอยู่มีโอกาสมีคู่หรือเจอกับใครที่ว่าเข้ามาจีบเข้ามาชอบ นะคะเป็นขวัญใจนะแต่ว่า รู้สึกมันจะไปได้ดีในช่วงเริ่มต้น นะคะแต่ว่าต้องค่อยๆดูกันไปยาวๆว่ามันจะอยู่แบบนี้ได้อีกนานไหมเพราะว่าดูแล้วมันหวือหวามากเลยนะในช่วงแรกอาจจะเป็นการแบบไปเดทกันแบบแฟนซีหรือว่า มีเรื่องที่โอ้โห ทำให้เราอึ้งไปเลยอย่างเงี้ยค่ะดูแล้วเขามาแรงอ่ะ ออกตัวแรงมากแบบเนี้ย นะคะ Guardian of Abundance ตรงนี้มันมีความสำเร็จรอเราอยู่ ชีวิตเราเนี่ยกำลังไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นอย่าหยุดอยู่แค่นี้นะคะ Four of Emotion เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาใจเย็นๆสังเกตการว่าจักรวาลต้องการชี้ทางให้คุณไปในทิศทางไหนเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง Sacral Chakra นะคะอันนี้คือจักระเกี่ยวกับ แรงดึงดูดที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการนะคะอธิษฐานจิตดีๆ ดึงดูดเข้ามานะคะแต่อย่างแรกเลยเราต้องรู้ว่าเราเหมาะกับอะไรเราเป็นคนยังไงนิสัยอย่างไรเราเป็นใคร เพื่อที่จะดึงดูดสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะกับเราและเดี๋ยวมันจะมีโอกาสเนี่ยกวักเรียกเราไปเองนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ใช้ทักษะการเจรจาให้ดีเดือนนี้อาจจะต้องใช้เยอะมากเลยค่ะ Throat Chakra มันมีสัญญาที่สำคัญจะต้องเซ็น หรือมีเรื่องของกระบวนการยุติธรรม มีคดีความลงศาลหรือมีอะไรที่ว่า เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมที่เราจะได้รับอยู่นะ อาจจะโดนกลั่นแกล้ง โดนใส่ร้าย หรือว่าโดนโกงไปนะคะ หรือทะเลาะกันวิวาท มีข้อพิพาทกรณีพิพาทเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นเรื่องของที่ดินแบบนี้ก็ได้ กรรมสิทธิ์นะคะ บุกรุกนะ ครอบครองปรปักษ์อะไรพวกนี้ ทีนี้หยินหยางเนี่ย ตอนนี้หาสมดุลในชีวิตก่อน หลายคนรู้สึกว่าทำหลายอย่างมากนะคะ ก็พยายามดูแลสุขภาพด้วย อย่าให้เจ็บป่วยนะคะ แล้วก็บางคนเลี้ยงลูกเองเนี่ย พักผ่อนน้อยอีก นะ ตรงนี้เนี่ยอย่าหยุดนะทำอะไรอยู่ก็ไปต่อเลย ถ้าเกิดรู้สึกดีอย่างที่บอกแรกๆอะ่ะ รู้สึกว่า เราต้องไปทางนี้แหละ มันใช่สำหรับเรา inner calling เรามีสิ่งที่เป็นเสียงเรียกร้องจากข้างในหัวใจนะคะ หลายคนได้บ้านหลังใหม่ได้ซื้อนะคะ หรือแต่งงานสร้างครอบครัวแบบนี้ก็ได้ หลายคนกำลังมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอยู่ตอนนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปนะคะ ในวันนี้อาจารย์พูดเลยว่าชีวิตของราศีเมษเนี่ย มีโอกาส จบ เรื่องเก่าแล้วไปเริ่มอันใหม่ ส่วนเรื่องความรักเนี่ย คนนี้อาจจะเป็นตัวจริงแล้วก็ได้ นะ ให้โอกาสความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ คือดูแล้วหลายคนที่ทะเลาะกันมีปัญหากันอยู่จะปรับความเข้าใจกันได้ด้วย แต่ว่าถ้าเราไม่ใช่คู่กันเนี่ย ไอเนี่ย The Tower เข้ามาก็เพื่อผลักเราออกเพื่อให้เราเนี่ย The Temperance ไปเจอคนที่ถูกต้องของเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของเราจะเป็นกรณีไหนเนี่ยดูส่วนตัวดีกว่านะคะ เรามีคนของเรารออยู่ ประมาณนี้ค่ะ ในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ID Line ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และใครที่ อยากจะดูดวงรายปี ตอนนี้มีแพ็กเกจดวงรายปี เปิดรับจองแล้วค่ะสำหรับปีพุทธศักราช 2569 นะคะ โดยเราจะอ่านครอบคลุมภาพรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน ความรัก สุขภาพ ครอบครัวนะคะ การพัฒนาตนเองหรือใด ๆ ที่ไพ่และดาวต้องการสื่อมาถึงนะดวงรายปีจะเป็นแพ็กเกจแยกออกมาต่างหากจากแพ็กเกจดูดวงปกติ เพราะว่า ระยะเวลาการดูเนี่ยจะครอบคลุมตลอดทั้งปี เราจะไม่ได้มานั่งอ่านทีละเดือนทีละเดือนนะคะ แต่ว่าเราจะไฮไลท์ ยกมาเน้นช่วงไหนที่ควรที่จะลุยลงมือทำเรียกว่านาทีทอง ตักตวงกอบโกยให้เต็มที่เลยในช่วงนั้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ตั้งใจว่าจะประสบความสำเร็จในปี 69 นี้อยากจะปัง อยากจะทำธุรกิจ อยากจะได้ดี อยากจะมีชื่อเสียงหรือว่า ทำธุรกิจแล้วปังหรือว่าย้ายงานสมัครงานแล้วชีวิตดีขึ้นนะคะแบบนี้แนะนำเลยนะเหมาะมากนะคะแล้วเราจะเน้นช่วงไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงหรือระวังอย่าทำอะไรให้เราเนี่ยรู้ว่าเราจะป้องกันตัวเราอย่างไรด้วยนะคะก็มีประโยชน์มากๆค่ะ เราจะรู้กระแสดวงดาวโดยที่เราจะอ่านโหราศาสตร์ดวงดาวเนี่ยเป็นหลักเลยเยอะมากนะคะเน้นเรื่องนี้มากๆจะทำให้เราจับกระแสดวงดาวได้ไม่พลาดโอกาสหรือเสียโอกาสที่กระแสดวงดาวเป็นใจให้กับเราส่งเสริมเราไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะก็คือเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากกระแสดวงดาวที่ส่งเสริมดวงชะตาเราในจังหวะเวลานั้นๆได้อย่างเต็มที่เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือดวงรายปีเนี่ย เปิดรับจองนะคะอยู่ตอนนี้ก็ ถ้าอยากจะดูเนี่ยแนะนำว่ามาตั้งแต่เนิ่นๆเลยเพราะว่าถ้าเป็นช่วงปลายปีอาจจะแน่นและเกิดความล่าช้าได้แจ้งไว้ก่อนเนาะเอาละค่ะใครที่สนใจนะคะอยากจะ ปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถนะคะหรือว่าบ้านเลขที่นะฤกษ์มงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นลงเสาเอกขึ้นบ้านใหม่ออกรถผ่าคลอดนะคะหรือดูในเรื่องของชื่อมงคล ไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวเราเองชื่อลูกชื่อธุรกิจ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ทาง LINE ID เดียวกันค่ะ นะคะก็ ศาสตร์ตัวเลขนั้นสำคัญชะไหนสำคัญมากนะคะโดยเฉพาะ คนที่รู้สึกว่า ตอนนี้ ทำอะไรแล้วติดขัดหรือมันหาไม่เจอว่าตรงไหนที่มันทำให้เราเกิดปัญหาพลิกผันในชีวิตเราขนาดนี้บางทีเนี่ยอาจจะมีจุดพลิกตรงนี้ก็ได้ว่ามันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือเริ่มต้นให้ดีก่อนนะคะก่อนที่เราจะทำอะไรเริ่มต้นธุรกิจนะคะเลิกเปิดตัวสินค้าอย่างนี้ก็ได้เลิกจดทะเบียนบริษัทหรืออะไรๆนะคะ และใครที่อยากจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับลายเซ็นนะคะลายเซ็นมงคลสอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันเพราะว่าลายเซ็นก็สำคัญมากเลยบางทีเซ็นผิดชีวิตเปลี่ยนบางคนไปขีดค่าชื่อตัวเองแบบนี้ <laughs> หรือว่า ทำให้ชีวิตเราเกิดความวุ่นวายไม่รู้จบไม่รู้สิ้นไม่นิ่งสักทีไม่มันจะดีมันก็ดีไม่สุดอะเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะต้องกลับมาดูกันว่ามันติดอะไร จากลายเซ็นด้วยลายเซ็นนี้ก็สำคัญมากๆนะคะโอเคประมาณนี้ค่ะก็ตอนนี้สร้อยข้อมือนะคะยังไม่เรียบร้อยดียังต้องขออนุญาตขอเวลา under construction กำลังปรับปรุงเว็บไซต์อยู่นะคะก็เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบอีกทีเนาะกราบขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกคนที่ติดตามอาจารย์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะก็ผ่านร้อนผ่านหนาวเนาะทั้งสุขภาพเจ็บป่วยอะไรกันมาหมดแล้วนะคะก็ขอให้ต่อแต่นี้ไปมีแต่สิ่งดีๆในชีวิตทุกท่านเลยแล้วก็ขอให้ร่ำรวย เฮงเฮงเป็นเศรษฐีเศรษฐินีกันทั่วหน้านะคะ ขอให้เงินทองหลั่งไหลมาเทมาทรัพย์สมบัติมีไม่ สมบัติตักไม่พร่องเลยนะคะ เงินทองเนี่ยเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ มีแต่รวยขึ้นทุกๆวัน แล้วก็ขอให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นสุขสบายขึ้นตลอดตลอดในทุกๆวันค่ะ ครอบครัวความรักขอให้มีความสุขมั่นคงนะคะ แล้วก็รักชื่น หวานชื่นกันตลอด พบกับรักที่ดี เนื้อคู่แท้ คนรักที่เป็นรักสมหวังของคุณนะคะ ขอให้มีแต่คนรัก คน support สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนไปตลอดทาง ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านด้วยนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ